ขอบคุณหลายๆ จ้า สาวใบหม่อน ลูกเฉินมายัง ยังอยู่นะครับ แม่บุญ ตกบ่มาตก ย่าไปแล้วบ่ย่า ย่าไปแล้วบ่ เชิญนะคะ น้องอ้อม เชิญนะคะ น้องอ้อย ผมก็ม่อเนาะ <laughs> นี่แล้ว เห็นบ่แม่เริ่มมิสุดากับหัวใจสีชมพู ลูกเฉิน กอดน้องปูทุกคนเลยนะ หัวใจเจ้าเสมอ คือเก่าเวลาเดิม ข้างนอกก็ออกไปไม่ได้ แต่ได้ยินใจเนาะแม่สุพิน แม่สุพิน สุพินพาเพลินนะคะ แม่สุพิน สั่ง มันยังก็จะตกดูแท้ คนมาลูกเดินผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้นะคะ หน่อยยงสวัสดีนะคะ คุณหนู สวัสดีนะคะ ดีต้อนรับทุกคนค่ะ คุณแม่สมบัติ สวัสดีค่ะ แม่สมบัติ คนสวยจ้า คนมาแล้วน้องซิว น้องลัดดาคนสวย กำลังรับชมนะคะ แม่เตือนขอบคุณหลายๆ เชิญ ถึงเวลาเนาะ ถึงเวลาเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยอมรับเลยมื้อนี้ง่วง <laughs> ง่วงบ่ง่วงนอน มาตะลุเนาะ ก็มีตัว โอ้ย ข้าวเช้าก็กินกาแฟแม่นบ่ ยามเช้ากินกาแฟ ยามนี้ผมก็มากิน กอดผู้เฒ่าอีกละ ร้องเพลงแนวเฮ็ดหลาย หลายให้ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดหลายแล้ว บ่ทันได้บอกน้องจอยอยู่ว่าเฮ็ดแล้ว เช้าข้าวเที่ยงนำกัน แม่แกงหน่อไม้ แม่ก็ง่วง <laughs> พาลูกหลับอยู่นะ มีหมู่เนาะก็ง่วงตั๊ว สีมังตะ โอ้ย อ่านคืออ่านยากตลอด วิรปาด คนหลายๆ เด้อ กอดๆ แม่ลำเพลินเนาะค่ะเนาะ เพลินไล่รับ ลำเพลินไล่รับ สวัสดีค่ะ แม่บุญ คนสวย คนเก่งค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ลำเพลิน ห้องออกกับแม่หน่อย <laughs> แม่บุญยิ้มสวยน่ารักมากครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> เบอร์ก็เป็นไม่ไปดีด้วย กอดกอด กอดกอดนะครับ ทุกคน เคียงข้างแม่บุญนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ลูกบิ๊กโจ ขอบคุณมากมายนะคะ ยิ้มบ่ล่ะ <laughs> ยิ้มอยู่ กับยาย ยิ้มอยู่ กับยิ้มอยู่ <laughs> เย็น ทั้งมืด ทั้งมืด แล้วก็เสียงนกเขาก็ขัน เสียงไก่ก็ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว อีกไม่นานย่าง <laughs> แต่แม่บ่เคยบอก แม่ก็ยังบอกเพิ่นแหละ บ่บอกแม่บ่ฮู้จักเด้ คุณสุบินมาใหม่บ่ คุณสุบิน ท่านเห็นจักเทื่อ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ คุณสุบิน เดินผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้นะคะ คุณหน่อยยงสวัสดีนะคะ คุณหนูอยากมีรายได้นำเฮ็ดคลิป คอนเทนต์บ่ทันลงกันเท่านั้น จังซั่นจังซี้ <laughs> แม่หน่อย โจนักท่าน <laughs> อ่านผิด อ่านผิดแล้ว นี่กันอยู่นี่นะเฮา เอามื้อหน้ากันก็ได้สวัสดีกันตัวเนาะแม่ลำเพิ่นบ่ บ่ทันได้ผ่านโฆษณาเขาเนาะ <laughs> บ่ทัน ปิดบ่ทัน ลูกเฉินบ่จะบังกอดกอด กอดมาซอยกันนี่ กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ พร้อมไว้กัน กระเดด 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 แดดมากมาย อยากมีรายได้นำเฮ็ดคลิป คอนเทนต์บ่ทันลงกันเท่านั้น จั่งซั้นจั่งซี้ โจมาจ้ะ บ้านลูก บ้านลูกบิ๊กโจมา เชอรี่ มันเชอรี่นะ หวัดดี หวัดดี ดีลูกหน่อยก็หวัดดีหนูเพียร หนูเพียร อินทร์ สักครู่ติโจกำลังรับชม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างก็มันผิด พ่อสมพันธ์ สวัสดีค่ะ แม่บุญ สวัสดีค่ะ พ่อสมพันธ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่นั่งเหงานอน พ่อสมพันธ์ เพื่อนๆ คุบกดกด กาแฟสดเย็น เย็นเย็นเด้อ คือสิขึ้นใจหลาย มันเนาะค่ะเนาะ ได้แม่ลำเพลินเนาะครับเนาะ กอดนะแม่ลำเพลิน นอนหนูตัวหนึ่งมันมาอยู่เปิ้น ขออนุญาตกอดพ่อสมภารด้วยค่ะ เอกคนน่ารักเนาะค่ะ เนาะค่ะ เนาะค่ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ กอดก่อนหัวใจสีแดง แม่ลำเพลิน <laughs> ลูกเจอ แม่สมบัติแม่บุญจะไม่ไหวแล้ว <laughs> ส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ แม่ไก่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ กันละ ความดันทุกคน เป็นแทบทุกคน ส่วนหน่อย หน่อยยิ่งยง ทางเนาะ เปิดมาก็พอแต่ซุมบ้านเฮา เล่นเฟซบุ๊กกันบ่ได้เซา เล่นตั้งแต่เช้า ก็อย่างนอนนั่นเป็นว่านั่งหาวนอนเงียบๆนั่น เกิดมาก็พ้อแต่สมบัติ เห็นเก็บพกบ่ได้เศร้า ตั้งอินทร สักครู่ติโจกำลังรับชม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แบบนี้ทุกวันคุณอินทร มาป่า แม่สมบัติศรีทุนใด มาลินดา ชาติจำนี้กำลังรับชม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มาลินดา แม่ไก่ลูกเฉิน บทจะวงกอดกอดลูกเฉิน ซุปหน่อไม้ แซ่บๆ ค่ะ แซ่บอยู่ แม่ลำเพลิน กอดกอดลูกปูเป้ นะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆ คนค่ะ คุณสุบิน โอ้ใจพุทธไทยสงฆ์กำลังรับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ ชั่วโมงหรอ 35 ครึ่งชั่วโมง มาได้เด้อค่ะ ไปกันมาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ โอ้ย ทานนะลูก